เขาว่าน่าจะเป็นมึงเนี่ย มึงไปฟังไผ่มา เพื่อนเราก็บอกว่า แก ทุกคนมันก็มั่นใจกันอย่างนี้แหละว่ามันไม่ใช่เรา ดังนั้นถ้าจะมีกิ๊กสักคนเนี่ย มึงต้องเก่งมาก <laughs> ก็ต้องอยู่ในน้ำหรืออยู่บนป่าอยู่บนฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่นานไม่นาน เดี๋ยวรอเขาพูด
อุ้ย
เดี๋ยวรอเขาพูด
เออ
นะ อายุได้แล้ว พ่อกับแม่ก็ไม่ว่าหรอก
อ่า
เป็นยังไงบ้างกับตกลงยังไงมันมีกี่โรคหรือว่ายังไง
ค่ะ
มันกี่โลก
มัน คืออันเนี้ยวันนั้นน่ะโชคดีมากปกติตาไผ่ไม่ค่อยไปกินข้าวด้วยกัน แล้ววันนั้น ไปกินข้าวกับเพื่อน
เออ
ที่โรงแรมพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่งกินกันอยู่แล้ว อยู่ดีสักพักนึงคนก็โทรเข้าของพี่ไผ่ของเราก็ผู้จัดการโทรมาอะไรอย่างเงี้ย ทนก็ตามหาผู้จัดการกันใหญ่บอกว่าเนี่ยเขาพูดแล้วว่าเป็นน้ำตาลกับไผ่ แต่ว่าฮะ วงก็แตกกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะใช่ก็คือเป็นวันนั้นไปกินบุฟเฟ่ต์ติ่มซำติ่มซำแทบปิว
สะดุ้งไหม เออ <laughs> ใครมันปิวแบบมือใคร
ได้ยินครั้งแรกมันตกใจแค่ไหน
มันแบบ เอ๊ะ เราแบบเก่งมาก แวบแรกคือถ้าเป็นตาไผ่จริงๆอ่ะคือเก่งมากแต่ตอนนั้นเราก็ยังขำๆอยู่คิดว่าไม่ใช่
อืม
พอหลังจากนั้นอีกหนึ่งวันยายแจ็กกี้โทรมา
เออ
มึง
เสียงยังไงเสียงไง
เขาว่าน่าจะเป็นมึงเนี่ย มึงไปฟังไผ่มา
เออ
บอกว่า ก็เขาว่าเป็นมึงเลยอ่ะ
เออ
เราก็แบบว่า เอ๊ะ ยังไง แล้วนี่ก็เลยบอกว่า ไม่ใช่หรอกกี้ เพื่อนเราก็บอกว่า แก ทุกคนมันก็มั่นใจกันอย่างนี้แหละว่ามันไม่ใช่เรา
เพื่อนช็อต
ทุกคนมันก็มั่นใจอย่างนี้เราไม่ใช่ว่าหรือว่าจะสัก1%
เออ
ดี <laughs> ที่เราทำใจไว้ก่อน
เออ
เราก็แบบเอาละเริ่มมีไฟสุมในอก ตาไผ่ก็คือแบบกลับมาจากร้านนี้มามาลองมาคุยกันหน่อย เพราะว่ามันก็มีหลายคนที่มันพูดหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย
ถึงขั้นต้องโทรเคลียร์กันเลย
คือ ว่า ด้วยความที่ถ้าบอกว่าไม่ใช่เลย มันก็จะแบบโอเค แต่นี่คือบางค่ะบางคนเขาระบุอะไรอย่าง
ระบุ
มันชี้เกินเนาะ
เงี้ยใช่
อ่า
แต่ประเด็นคือแม่ดิฉันน่ะก็เป็นคนใส่ใจโซเชียลมาก
อ๋อ
แม่ก็แบบยังไงยังไงแล้วทุกคนก็คือแบบถามแม่อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่าพอเราโดนถามเยอะๆเยอะๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
เหมือนกล่อมประสาทเหรอเหมือนกล่อม
มันกล่อมประสาทว่าแบบหรือว่าจะใช่หรือว่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรไงตอนนั้นพอมันจะใช่แล้วยกหูหาตาไผ่ยังไง
ใช่ โอ้แต่ไผ่ก็บอกว่าไม่มีคือแต่ว่าอันเนี้ยที่ตามบอกว่าถ้ามีอ่ะก็เก่งเกิน เพราะว่า เรามีรหัสกันหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยของตาลก็มีรหัสของเขาเขาก็มีรหัสของตาลหรือแม้กระทั่งแบบ
โน
Instagram หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ login 2เครื่อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันมีอย่างนี้เลยเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ไว้ใจกันนะคะ แต่ว่าบางทีตาลลืมเอามือถือมา ก็ยืมของพี่ login คือจุดประเด็นอะเริ่มต้นเนี่ยก็คือตาไผ่อะลืมก่อน แล้วก็เลยมา login ในเครื่องเรา แล้วเราก็ไม่ยอมลบ
โอ้ มันร้าย
แล้วตาไผ่ก็บอกว่าไม่ลบก็ได้งั้นเอาของเธอมา
เออ
แม่มันก็เลยซวยมาจนถึงทุกวันเนี้ย
เออ
ซึ่งไม่มีทาง
อันนั้นแล้วตอนอันไม่ขออนุญาตตอนที่โทรหาตาไผ่ตาไผ่บอกมีพี่ขออนุญาตเหตุผลมันมีอะไรที่เขาอธิบายว่า
ไม่มีทาง คือไผ่ก็บอกว่าพี่ไผ่ก็บอกไม่มีไม่มีจริงๆคือมันจะไปมีได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าคือด้วยความที่เราอ่ะ เห็นการใช้ชีวิตของเขาดังนั้นถ้าจะมีกิ๊กสักคนเนี่ย มึงต้องเก่งมาก
ทำไมเออ
ยังไงยังไงเออทำไมเราถึงว่ามันต้องเก่งมาก
ก็ต้องอยู่ในน้ำหรืออยู่บนป่าอยู่บนฟ้าอะไรอย่างเงี้
อ๋อปุ๊บไว้ในป่าอย่างนี้เหรอ
ย ใช่ก็คือแบบต้องเก่งมากจริงๆเพราะว่าด้วยความที่เราเคยแบบไปออกทริปไปลองใช้ชีวิตในการนั่งเรือเข้าไปในป่ากับเขาเรามีความรู้สึกว่าเอาเตอร์
เอาเตอร์ถ้าจะมีนะ
อ่า
<laughs> ถ้าจะมีกับเอาเตอร์อ่ะ
เออ
เออจริงๆข่าวนี้มันกระทบความสัมพันธ์เรามะ
คือเรามองเป็นเรื่องตลกมากกว่าว่ามันวนมาถึงคู่เราได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่คำใบ้หลายๆอย่างมันชี้มาทางนี้แล้วก็หลายๆคนพออ่านอะไรเงี้ยก็เกิดความสงสัยดังนั้นเดี๋ยวคนนั้นมาถามคนนี้มาถามคนนั้นมาถามคนนี้มาถามมันก็เลยเหนื่อยกับการที่จะอธิบายให้แต่ละคนฟังมากกว่าแล้วมันเริ่มอย่างที่บอกค่ะมันเริ่มแบบว่าโดนกล่อม
ชี้ชัด อ่าอ่าอ่า
ว่าเอ๊ะหรือว่าจะใช่หรือว่าจะเหลือไว้สัก1%อะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนก็บอกว่าใช่แน่ๆ
อ่า
เราก็แบบใช่แน่ๆยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามในแง่ความไว้ใจกับความระแวงมันเกิดขึ้นไหมหลังจากที่มันเกิดข่าวนี้ขึ้นมา
ไม่มีเลยไม่มีคืออย่างที่บอกว่าพอเคลียร์กันจบไปเราก็จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาไม่มีท่าทีไม่มีอะไรให้เราระแวงเยแจ็คกี้ถึงขั้นพูดว่าถ้าเป็นพี่ไผ่จริงๆคือนางยอมไม่มีแฟนละ
อ๋
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือนางให้ความเขาเรียกว่าอะไรให้ความไว้ใจเราก็ให้พื้นที่เราเต็มที่เราอยากจะดูอะไรเราอยากจะเห็นอะไรคือเรามีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะยกเว้นบัตรเครดิตเขา
อ
อ๋อ
<laughs> ซึ่งเราอยากได้อยู่
คือน้ำตาลดูเชื่อใจมาก
เอา
<laughs> นั่นเอา
เอา
เซียนยิ่งกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไงล่ะ
กูอีก
ไม่ใช่หมายถึงว่าเพราะขนาดที่ทุกคนพูดขนาดนั้นอะน้ำตาลยังบอกว่า
เซียนยิ่งกว่ากูอีก
เออเออ
เออเหลือไว้หนึ่ง
มันมีมันอะไรอะไรที่มันรู้สึกเปอร์เซ็นต์ที่รู้สึกว่า
1% อะไรอย่างเงี้ยเออ
ท่ามกลางพายุนั้นน่ะ
ไม่น่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นพี่ไผ่หรอก
เออ เรา คือด้วยข่าวด้วยอะไรก็แล้วแต่เรามีความรู้สึกว่าเริ่มแรกเลยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเราแล้วที่สำคัญก็คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาซึ่งปีนี้ก็จะ13ปีแล้วอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่า เขาไม่ได้เปลี่ยนไปในทิศทางที่มันไม่ดีมีแต่จะดีขึ้น แล้วอีกนิดนึงก็คือตอนนี้เริ่มถอยหลังจากเขาเรียกว่าอะไรสิ่งเร้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวเมื่อก่อนคบกันแรกๆยังมีไปเที่ยวไปปาร์ตี้ด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้ตาไผ่ก็คือไม่มี
อืม
ไปคือยายแจ็คกี้อย่างเงี้ยอยากจะตีซีกับแฟนเราก็คือต้องเข้าป่าไปดูน้ำตกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้แบบว่าจะซีกันด้วยการที่ชวนเขามาดื่มมา drink กับเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีดังนั้นเราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันมีจุดที่มันเสี่ยง
เออ
หรือว่ามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า
เอ๊ะ
เอ๊ะคือถ้ามันเคยมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เรา remind กลับไปแบบว่าสมมติวันนี้มีข่าวแล้วเรารู้สึกอ๋อวันนั้นแน่เลยวันนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่อันนี้คือ
อ๋อมันเป็นไง มันไม่
มันไม่มีอ่ะแล้วถ้าทำให้มันมีมันก็จะเกิดจากเรานี่แหละอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะทำให้มีสร้าง
คือสร้างเอง
แสดงว่าที่เราถามเพราะว่าสังคมรุมเราอยากได้คำตอบ
เอง สังคมรุมเราอยากได้คำตอบแล้วแต่ละคนก็คือไปคาดคั้นกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เออเขา
เขารับมือยังไง
รับมือ
ก็ตาไผ่ก็คือแบบไม่มีพี่ไม่มีคือไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวเขานะคะญาติพี่น้องเราอะไรอย่างเงี้ยที่สนิทกับเขาอะไรเงี้ยก็คือถามตรงๆว่ามันใช่ใช่ไหม
แต่ก็ยังโชคดีนะที่เขาอยู่ในกรุงเทพถึงรับโทรศัพท์ได้ปกติเข้าป่ารับไม่ได้ถ้าเกิด
เออ
นั่นน่ะสิ
ถ้าอย่างนั้นยิ่งชี้นำเลยนะว่าแน่นอน
โอ้โห
หมายถึงถ้าเข้าป่าไง
เนี่ย น้ำตาล
ปกติก็คือโทรไปไม่ค่อยมีสัญญาณไงเธอจำได้ไหมเออ
เอา
ผู้จัดการคะขอโทรศัพท์หน่อย
เอาโทรศัพท์เลยเหรอ
ขอโทรศัพท์เลย
อ่ะไม่งั้นพี่ถามสมมติเราถ้ามันเกิดเรื่องโลกสองใบขึ้นมาเรามีวิธีจัดการยังไงสมมติไม่ใช่ความจริง
โห
อันนี้สมมติ
พี่ต้องไปเยี่ยมหนูอะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเคยคุยกับยายแจ็คกี้ว่า คุยกับยายแจ็คกี้คุยกับเพื่อนสนิทว่าถ้าเป็นตาไผ่จริงๆฉันคงช็อก
เออ
แล้วแบบ ช็อกไปเลยอะ
อ่า
แล้วยายแจ็คกี้บอกว่าไม่เป็นไรมึงข้างๆมึงคือกู
<laughs> ชอบเหมือนกัน
ไม่แจ็คกี้ตั้งแต่ฟังมาแจ็คกี้เปลี่ยนตลอดเลยแต่คำตอบ
<laughs> ก็คือ ใช่คือยายแจ็คกี้คงแบบนั่งช็อกแล้วก็คือแบบมองเพดานไป
จริง
อ๋อ
พร้อมๆกันอะคือมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็คงจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าไม่มีกลิ่นไม่มีเขาไม่มีโครงไม่มีอะไรเลยซึ่งทุกๆคนก็บอกว่าก็นั่นแหละทุกคนก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไร
อืม พี่ถามกันว่าถ้าไม่ใช่ตาไผ่แต่หมายถึงว่ามุมมองผู้หญิงเองอะถ้ามันมีโลกสองใบเรามีวิธีไง
ค่ะ
move on ตัดเลยหรือว่าเคลียร์ให้รู้เรื่องหรือว่าพุ่งชน
สำหรับตาลมองว่า มันคือการไม่ให้เกียรติคนรักกันคือถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์มันจะไปต่อไม่ได้แล้วคนที่ควรจะรู้คนแรก ก็คือคนที่คุณคบอยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้ารู้สึกว่าความรักของเรามันไม่เหมือนเดิมฉันไม่ได้มองเธอเหมือนคนเดิมอีกต่อไปแล้วแล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ในฐานะแฟนแล้วก็ไปสู่อนาคตไม่ได้แล้วคนที่ควรจะรู้เป็นคนแรกก็คือแฟนเรา ค่ะดังนั้นเวลารักกันก็ต้องให้เกียรติคนที่เรารักเพราะว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้ผิดถ้าเขาจะผิดก็คือแค่อาจจะไปด้วยกันต่อไม่ได้หรือว่าเรามองมุมมองความรักหรือว่าเส้นทางมันไปต่อด้วยกันไม่ได้ดังนั้นต้องให้เกียรติคนที่เรารักมากที่สุด
พี่แจ็คจะถาม13 ปียังไงต่อดี
มา
แต่งงานเลยลูก
<laughs>
หรอ
มีแววไหมนะ
13นะ
13ใช่ค่ะก็ไม่นานไม่นานเดี๋ยวรอเขาพูดเดี๋ยวรอเขาพูด
อุ้ย
นิ้วนางข้างซ้ายที่มีแหวนใช่ไหม
ฮะ ไม่นานไม่นานไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
อ๋อ
ใส่นิ้วอื่นไม่ได้แม่
อ๋อ
ทำไม
เนี่ย
มันดึงบ่ออก
ใช่เปล่า
เนี่ย
ไม่แล้วเรานิ้วไซส์อะไรเขารู้หรือเปล่า
อะไรมันดึงเนี่ยนิ้วอื่นมันใส่ไม่ได้จริงๆทุกคนมันเอาเข้าบ่ได้นิ้วนางขวาก็เข้าบ่ได้
เออ
แล้วแหวนที่เขาซื้อให้มาแล้วเขาจะใส่เรานิ้วเราได้เหรอเขารู้ไซส์เราเหรอ
ก็เราก็ถอดอันนี้ทิ้งไปเลย
เออ
รอค่ะก็รอดูว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไงว่าหลายคนเชียร์คู่เราแบบสุดซอยมากอ่ะ
นั่นแหละเราก็เชียร์ตัวเองอยู่ ทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่
<laughs> บิว บิวตัวเองอยู่ด้วย
ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่คนอื่นเชียร์เราหรอกเราก็เชียร์ตัวเราเองอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
อายุอานามมันก็ได้แล้ว
เออ
นะอายุได้แล้ว พ่อกับแม่ก็ไม่ว่าหรอก
อันนี้ว่างไหมนี่ว่างไหม
เอาเดี๋ยวแป๊บนึง
นิ้วอ่ะถอน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ถอนไม่ได้ถอนไม่ได้
ไม่ได้
เอาครีมมาละเอาครีม อีกไว้เหอะ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวแม่ก็ว่าอีก
ขอบคุณค่ะ ว้าว
ทำไม
แม่จะว่าทำไม
ฮะ
แม่จะว่าทำไม
แม่จะว่าแม่ว่าสลิด ทหารคนที่สลิดเออนี่ตัดเราใช่ไหมคะ
สลิด เอา
ขอบคุณค่ะ
ตัดแล้วตัดออก